ครับผมนะฮะ <laughs> มาพบกับ Weapon of God นะครับ หรือว่าศึกเทพศาสตรานั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่แจ่มมาก เป็นเกมจีนเกมหนึ่งที่ค่อนข้างแจ่มมากนะครับ มีอาวุธหลากหลายชนิดนะครับ ทั้งกระบี่นะครับ ดาบใหญ่จักรพลองนะครับ ที่เราถืออยู่เนี่ยน่าจะเป็นจักรนะครับ มันเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ยิงเป็นเหมือนนักเวทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้มาเลือกนะครับ ต้องเลือกแล้วนะครับ ระหว่างเทพกับมารนะครับ ตอนนี้ผมอยากเป็นเทพนะครับ ผมเป็นสาวก ไอ เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ไอ เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ก็คือเทพนะครับ มานานแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นฝั่งของเทพนะครับ ผมเบื่อมารแล้ว คือถ้าเป็นคนเรานะครับ แต่ก่อนปกติทั่วไปเนี่ย คนเรามักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะเลือกมาร คือเหมือนกับว่าทุกคนเก็บกดอัดอั้นกับการทำความดี กับการทำตัวให้อยู่ในกรอบมาตลอดเวลานะครับ พอแบบว่าระหว่างดีกับชั่วเนี่ยเลือกอะไรนะครับ กว่าครึ่งนะครับจะเลือกชั่วไว้ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็เลือกเลือกชั่วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเบื่อความชั่วแล้ว ผมจะอยู่ฝั่งเทพ แต่ผมจะทำความชั่วในฝั่งเทพนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่เทพก็ชั่วได้นะครับ ถ้าเป็นคนอย่างผมนะครับผม มา เราต้องเลือกแล้วนะครับ เราจะเป็น นีโว อยู่ภาคนีโวหรือภาคมารร้ายนะครับ ภาคมารร้ายหรือภาคนีโวไม่ต้องสุ่มนะครับผม ไปเลยนะครับ ภาคนีโวก็คือฝั่งเทพ ฝั่งเทพนั่นเอง เราจะจับสตรีขึงให้หมดเลย โอ้ขี่ดาบมาด้วยว่ะเฮ้ย แม่งโคตรเท่ เฟี้ยวน้ำลายหก เดี๋ยวก่อน เจ็ดเค ร่อน มีร่อน มีร่อน เดินสไลด์หนอนไปแล้วนะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าเกมนี้มีอะไร ซัมติงต่างๆ ค่อนข้างเยอะมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูกันก่อนนะครับ หนึ่งเลยนะครับผม หนึ่งเลยคือการรับ quest ก่อน เดี๋ยวผมทำ quest ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมโชว์ทีเดียว
ยอดเยี่ยมเป็นทางเลือกที่ฉลาดมาก
นะครับ อ่า มีวิชามารสัตรากับเทพสัตรา เออ ป้องกันนะครับ เราสามารถเลือกวิชา อันนี้เป็นท่าไม่ตายนะ ท่าไม่ตายค่อนข้างแจ่มมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอมอนแล้วเราจะใช้ดูนะครับ ไป ต้องรีบไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผมเริ่มปวดท้องขี้แล้วครับผม เดี๋ยวเวลสิบสองนะครับ เราจะได้สัตว์ขี่ นี่ไงได้แล้ว
ทำดีมากต้องขอบคุณท่านแล้ว
พยัคฆ์ศึกนะครับอ้วนชิบหายเลย ขี่เสือครับผม เยดโด เยดดูท่าวิ่ง เยดยังกับแมวครับผม เยโด เยโด อึ๊บ เดี๋ยวก่อนขอตอบนิดนึง อ่า
จับตาดูให้ดีล่ะข้าจะสอนเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
พาหนะมีหลายตัวมากมายนะครับ สามารถตีบวกได้ด้วย ตีบวกขั้นสูงได้อีกด้วยนะครับ คอลเลกชันมาดูกันก่อนนะครับ เสือขาว พยัคฆ์ขาว อุ้ยมีขี่ดาบด้วยครับผม เฟี้ยวว่ะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการบวกสตง stat เอ้ย มี phoenix งอ หมูจ้า จริงๆเรามี phoenix นะ ผมรู้สึกว่าผมเปิดของได้เยอะแยะ ต้องบอกว่านี่เป็น ไอ ดี test นะครับผมนะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี ผมเองนะครับ เดี๋ยวจะเห็นทองเห็นเงินแล้วแบบตกใจ ทำไมพี่แม่งโคตรเทพแล้วกูไม่ได้เทพครับ งา ไงล่ะ มี phoenix เว้ย เปิดคูปองได้มา เราจะมาดูสัตว์เลี้ยงกันนะครับ งะไงล่ะ ทีบวกทั้งหมดไปเลยครับผม ไปเลยครับผม ไปเลยครับผม ไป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  ไป แล้วไงต่อ พัฒนา พัฒนาไปอ๋อไงกายล่างเว้ย กายล่างต่อ ต่อปะล่ะ เออ อ้าว หมดแล้วเหรอ อะไรวะ โอ้โห ไงล่ะมึง โอ้โห อลังการเฟี้ยวฟ้าว ยัดแค่ phoenix ว่ะ โคตรเฟี้ยว แล้วก็เกมนี้มีระบบปีกด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ปีก ก็เป็นตามสไตล์เกมจีนที่มีอุปกรณ์การแต่งตัวค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ปีกนะครับผม ก็บวกกำลังภายในเพิ่มความเพิ่มโครงเพิ่ม cri เพิ่มอะไรด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละปีกเนี่ยจะ บวกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอาชูราเนี่ยกำลังภายในกับเพิ่มอัตราความเสียหายของ critical นะครับ อันนี้เจาะบล็อกนะครับกำลังภายในเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังภายในล้วนๆเลยนะครับกำลังภายในกำลังภายนอกกำลังภายนอกในนะครับ นอกนอกใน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 นอก เยี่ยมไปเลยแจ่มมวย แล้วก็นะครับเกมนี้นะครับศึกเทพศาสตราก็ต้องมีศาสตราใช่หรือไม่ใช่สิครับผมนะฮะ ศาสตราเนี่ยจะมีแค่เอ่อยี่สิบชิ้นในหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับต้องมาแย่งชิงกันอีก นะครับมันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยๆนะ จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องมาแย่งชิงกับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยที่ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเข้าไปในในสนามรบนะครับซึ่งจะมี เทพนีโวนะครับพรรคเทพนะครับแล้วก็มารร้ายนะครับพรรคมารตอนกำลังต่อสู้กันนะครับโดยที่ผู้เล่นที่สังกัดพรรคไหนเนี่ยก็ต้องไปร่วมสู้ด้วยนะครับแบบ real time นะครับกับผู้คนนับร้อยในเซิร์ฟเวอร์โอ้โห ต้องมาแล้ววิชาเทพศาสตราอ่าวิชาใหม่ที่เราได้มาเมื่อตะกี้นี้นะครับวรยงวรยุทธ์นะครับ up up ไปให้หมดครับผมนะฮะ อันนี้เรา up skill นะครับ skill skill โอเคนะครับเราจะไป ต่อสู้กันดีกว่าหา monster รับส่ง quest ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูท่าไม้ตายนะครับระบบท่าไม้ตายเกมนี้ก็ ค่อนข้างเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากท่านี้ครับท่าไม้ตายของเรานะครับ ห้าตัวมันพอไหมล่ะ ใส่ท่าใส่ท่า ไม่ตายเลยนั่นแหละ โอ้ อ๋อนั่นแหละครับ summon ออกมาทุบสักทีหนึ่งโอ้โห ตายโหงหมดเลยนี่ เหมือนเกิดขึ้นมาเพื่อตายครับผม ไม่ตายก็ใช้ได้แค่นี้นะครับเราก็ต้องรอ cooldown รอบๆนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตีมอนฟาด เออเนี่ยนี่โวโจมตีไปดิ โอ้โหพลังเทพพลังมารไงล่ะ นี่นะครับเป็นท่าไม้ตายที่ยอดเยี่ยมมากตอนนี้เราใช้จักรอยู่นะฮะมันผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนพลังเวทมากกว่าจริงๆนะ อันนี้บัฟอะไร คลั่งโอ้ยคลั่งไหมล่ะ เทพแม่งยิงรัวมากพอครับพอ ตอนนี้คือ Weapon of God เนี่ยมันเป็นเกมที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เอามาจากหนังสือการ์ตูนนะครับ ศึกเทพศาสตราเคยอ่านกันหรือเปล่าถ้าไม่เคยอ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพการ์ตูนมาให้ดูกันนะครับโดยที่เกมเนี่ยจะมีตัวละครแฟนเกมแฟนการ์ตูนที่ เอ่อมาเล่นเกมนี้รู้จักเป็นอย่างดีอย่างเช่นเทพมีวอร์
ทำดีมากต้องขอบคุณท่านแล้ว
นีวอร์มารฟ้าและอื่นๆนะครับเว่นเชียนอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เป็นแฟนหนังจีนพอสมควรก็เลยพอจะรู้จักเทพอะไรพวกนี้บ้างนะครับ แล้วทีนี้นะครับมันก็จะมีแคมเปญนี้หน่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันแล้วก็ อย่าลืมนะครับมันเปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store แล้วเดี๋ยวจะมีแคมเปญนะครับระหว่างผมกับไอโบ๊ทนะครับไอโบ๊ทสตีฟแฟมิลี่นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นแคมเปญเทพนะครับคือสิ่งที่ผมชอบเกมนี้ก็คือเกี่ยวกับการแบ่งฝ่ายนะครับเทพกับมารนะครับ ซึ่งตัวเราเนี่ยอยู่สาย dark นะครับแต่ว่าเราเลือกฝั่งเทพเพราะว่าเราจะเราจะไปทำเรื่อง dark ในฝั่งเทพนะครับผมนะฮะทีนี้เราก็เลยมาเลือกฝั่งเทพไงจริงๆผมอยากตีโบ๊ทมากผมคิดว่าไอ้โบ๊ทแม่งเลือกมารแน่นอนนะครับนำหน้าอย่างมันต้องเป็นมารนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะท้าไฟกับมันเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมต้องอยู่อย่างเทพๆก่อนไงก่อนที่จะไปท้าไฟกับไอ้มารสังคมอย่างไอ้โบ๊ทนะครับผมนะแค่นี้แหละนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับศึกเทพศาสตรา Weapon of God นะครับก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับทั้ง Play Store ทั้ง App Store นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับกับคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย